สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Hug Gus นะครับ หายไปหลายวันทีเดียวเนาะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็กระแสนางงามได้ได้ก็ซาไปนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักผ่อนอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็กลับมาเพราะว่ามีเรื่องเมาส์นะครับ ยังไงเนี่ยความฟ้าใสปริศดาดูอินเนี่ยไปออกงานเมื่อวาน ฟ้าใสกับดราม่า เอาจริงๆไหม คือก็รู้สึกว่าสงสารนางอยู่นะ เพราะว่าอะไรนางอำลาตำแหน่งไปแล้ว นะครับ แต่ว่าดราม่าใดๆมันก็ยังมาต่อเนื่องก็งงเหมือนกันว่ายังไง นะฮะ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเมื่อวานนางไปออกงานกับควีนมีควีนบินควีนแอนนะฮะควีนวาเลนติน่านะฮะไปงานของ วิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นการรวมควีนแบบตัวแม่ๆในประเทศไทย แล้วทีเนี้ยทั้งสามคนเนี่ยใส่สะพายจัดเต็มหนึ่ง มงกุฎจัดเต็มหนึ่ง ในขณะที่ฟ้าใสไม่มีทั้งมงกุฎแม้กระทั่งสายสะพายก็ไม่เม นะครับ ก็เลยมาที่มาเมาส์กันในกลุ่มนางงามว่า เอ๊ะ สรุปแล้วฟ้าใสเนี่ย ที่เขาบอกว่า ฟ้าใสกับกองเนี่ยไม่ลงรอยกันจริงหรือเปล่า นะครับ อันเนี้ยเราจะมาเมาส์กันในวันนี้นะฮะ เพราะว่าทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีเรื่องของสัญญามาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่เซ็นสัญญายังไงแล้ว อาจจะไม่ได้ของรางวัลทั้งหมดรวมถึงมงกุฎและสายสะพาย อืม อันนี้ก็อยากรู้เหมือนกัน เพราะว่าก็ต้องบอกว่า ใจร้ายไปหรือเปล่าที่ หนึ่งปีที่ฉันดำรงตำแหน่งมาแล้วฉันไม่ได้มงกุฎที่มันเป็นสัญลักษณ์ของของการเป็นนางงาม ไม่ได้เลย ยังไงนะฮะวันนี้มาเมาส์กันนะฮะมาแอบเมาส์กันรู้กันแต่เรานะครับทุกคนใครอยากรู้นะขอคนละหนึ่งไลค์นะครับคนละหนึ่งไลค์เท่านั้นนะไม่ขอเยอะ นะ แต่ว่าจะบอกว่าก่อนที่จะไปพูดถึงณช่วงนั้นนะเราย้อนกลับไปวัน final ก่อนไหม ย้อนไปวัน final ก่อนไหมเพราะว่าวันนั้นนะจะบอกว่า เรารอเซอร์ไพรส์ยังไง ก่อนหน้านั้นก็มีการออกมาเคลมได้เลยว่าเอ๊ะต้องรอฟ้าใสวัน final เท่านั้นต้องรอฟ้าใสวัน final เท่านั้นเพราะว่านางจะออกมามีซีนใหญ่ ในวันนั้นนะครับ สุดท้ายแล้วเห็นฟ้าใสออกมาอำลาตำแหน่ง มอบมงจบปึ้ง อ่ะ ซีนใหญ่อยู่ไหน ซีนใหญ่อยู่ไหน งงหนึ่ง นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าการที่นางงามปีก่อนจะมาอำลาตำแหน่งแล้วก็มอบมงกุฎให้กับคนต่อไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นธรรมเนียมที่เขาทำมาทุกปีอยู่แล้วมันไม่ใช่ซีนใหญ่อะไรเลยมันไม่ใช่เซอร์ไพรส์อะไรเลยซีนใหญ่วันนั้นน่ะบอกตรงๆนะไปอยู่ที่มิเลียม จริงๆเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราไม่เคยเห็นมิเลียมในโชว์แบบนั้นมาก่อนคือมันแตกต่างจากลุคที่เราเคยเห็นมิเลียมมาแต่ก่อนหน้านี้ อืม ความเซอร์ไพรส์อ่ะไปอยู่ที่มิเลียมหมดแล้ว จริงๆเพราะว่าเราก็รู้ยังไงว่าฟ้าใสก็ต้องมาอำลาตำแหน่ง ยังไงก็ต้องมามอบมงอยู่ดีไม่มาสิแปลก จริงๆนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย วัน prelim ใช่ไหมรอง ก็ได้ซีนไปแล้วนะอย่างเฟิร์สหวังอย่างเบลล่าเอง ก็ที่เดินเปิดโชว์ใช่ไหมครับตอนนั้นก็ได้ซีนไปแล้วมาวันจริงรองอีกคนนึงก็ได้ซีนเหมือนกันก็คือมิเรียม แล้วฟ้าใสได้ซีนตรงไหน อะไรคือเซอร์ไพรส์ อ้างไล่ อันนั้นแอบงงอยู่ นะก็เลยมีคนไปถามแอด ในไลน์กลุ่มนะฮะเป็นไลน์ของ Miss Universe Thailand เนาะที่ก็ทำมามีสมาชิกประมาณ สองพัน กว่าคนนี่แหละ นะเขาก็ถามว่าแล้วซีนฟ้าใสมาตอนไหนคะ นะ อันนี้เหมือนเป็นการแซวนะแอดมินก็เลยตอบว่านี่ยังไม่ใหญ่อีกเหรอคะพิธีอำลาและมอบมงมันเป็นโมเมนต์สำคัญสุดๆนะ เห็นมีคนเมาส์กันว่ากองไม่ให้น้องมามอบมงมั่งไม่ให้อำลาตำแหน่งมั่งก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ นะ อันนี้แอดมินตอบแล้วหนึ่ง นะ ไม่เห็นนะสิแปลก ไม่เห็นฟ้าใสมาอำลาตำแหน่งไม่เห็นฟ้าใสมามอบมงละสิแปลกทุกคน อย่างที่บอกไปมันเป็นสิ่งที่ต้องมาอยู่แล้วอะนะฮะแล้วพูดถึงตอนอำลาตำแหน่งนะ พูดก็พูดนะปีเนี้ย คือเหมือนอำลาให้จบไป คือเหมือนให้ฟ้าใสเนี่ยเดินจบๆไปอย่างนี้ นะฮะเพราะว่ายังไงการที่จะอำลาตำแหน่งเนี่ยทุกคนเรามองว่านอกจากที่จะให้นางงามออกมาเดินสวยๆแล้วมาโบกมือแล้วบันทึกเสียงแล้วก็เปิดเพลงไปแล้วเนี่ย นะครับ สิ่งหนึ่งที่ควรที่จะมีคือการเปิดภาพแล้วก็ประมวลภาพต่างๆตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่เขาดำรงตำแหน่งมานะฮะไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาได้รับมงกุฎในบ้านหรือแม้แต่ตอนที่เขาไปประกวด Miss Universe เรามองว่าควรที่จะประมวลภาพไว้ข้างหลังจอก็ได้อ่ะใหญ่ๆอย่างเงี้ยหรือจะขึ้นจอเล็กๆก็ได้ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่า กองประกวดพลาดไปนิดนึงเราควรที่จะมีโมเมนต์ที่มันอินมากกว่านี้มีโมเมนต์ที่มันแบบโอ้โหฉันรู้สึกว่าฉันประทับใจกับฟ้าใสมากกว่านี้ นะหรือแม้แต่ซีนที่ ไปส่งฟ้าใสที่สุวรรณภูมิอะ ภาพนั้นเป็นภาพประวัติศาสตร์มากทุกคนการที่แฟนนางงามหลายๆคนจะไปรวมตัวขนาดนั้นนะเอาเป็นว่า ไม่มีปีไหนที่แฟนนางงามไปส่งนางงามเยอะที่สุดขนาดเนี้ยพูดก็พูด ซีนเนี้ยควรจะเอาภาพขึ้นใหญ่ๆเลย แต่กลับไม่มี นะครับ ย้อนไปปีที่แล้วนะขนาดทำปีแรกอะนิ้งมาอำลาตำแหน่งกันทุกคน ยังมีการประมวลภาพมาก่อนเลย นะครับ นะอันนี้คือสิ่งที่ พลาดไปพลาดไปนิดหนึ่ง นะแล้วควรที่จะรู้สึกว่าอินมากกว่านี้รู้สึกว่า ฉันประทับใจแล้วก็เห็นภาพต่างๆของฟ้าใสมากกว่านี้ นะ อืม อ่ะไปพูดถึงเรื่องของเมื่อวาน นะคือเมื่อวานฟ้าใสก็ไปออกงานใช่ไหมโดยที่ไม่มีมงกุฎกับสายสะพายนะฮะในขณะที่ควีนคนอื่นไม่ว่าจะเป็นแอนเนี่ยบินนะครับวาเลนติน่าหรือนิโคลีนเนี่ยจัดเต็มมาเลยมงกุฎหนึ่งสายสะพายหนึ่ง แต่ฟ้าใสโล่งอยู่คนเดียวไงนะจริงๆเราก็แอบรู้รู้อยู่ลึกๆในใจว่าฟ้าใสอาจจะไม่ได้ใส่มงกุฎอีกต่อไปนะครับเพราะว่าหลังจากที่อำลาตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยฟ้าใสก็มีการโพสต์รูปมงกุฎใน ไอ จี Story ของนางนะกับแคปชั่นที่ขึ้นว่า บ๊ายบายนะ แฟนนางงามหลายคนก็เดาไปแล้วแหละว่าโอเค การที่ เขาไม่เซ็นสัญญาเนี่ย อืม นั่นหมายความว่ามงกุฎกับสายสะพาย ก็จะต้องคืนกองประกวด ไปเลยนะโดยปริยาย ก็รู้อยู่อยู่แก่ใจนะแต่อีกใจหนึ่งก็เผื่อไว้ว่าเอ๊ะ กองประกวดจะจะใจดีให้ฟ้าใสไหมนะเพราะว่ามงกุฎเนี่ยมันเป็น ของที่ระลึกมันมันเป็นของที่ระลึกทางใจทุกคน มันเป็นคุณค่าทางจิตใจ นะครับเพราะว่าการที่เราเป็นผู้ชนะเนี่ย แล้วมีมงกุฎเนี่ยโอ้ผ่านไปอีกสิบปียี่สิบปีกลับมาดูนี่คือความภาคภูมิใจมากเลยนะ ครั้งหนึ่งฉันเคยเป็น Miss Universe Thailand ครั้งหนึ่งฉันเคยไปประกวด Miss Universe แล้วได้ Top ไฟว์ อืม โอเคแหละถึงแม้หลายคนอาจจะมองว่าการที่ไม่ได้มีมงกุฎกับสายสะพายอาจจะไม่เป็นไรเพราะว่าก็อำลาตำแหน่งไปแล้วก็ไม่จำเป็นที่ที่จะต้องใส่ใช่ไหม ใช่ไหม แต่อย่างที่บอกไปทุกคน มันเป็นของที่เราควรที่จะได้ มันเป็นของ ที่ระลึกของเรา แอบสงสารฟ้าใสอยู่หนึ่ง นะครับแต่ก็โอเคแหละกองประกวดอาจจะมีเหตุผลของเขานะเพราะว่าการที่ไม่เซ็นใดๆทั้งสิ้นเนี่ยนั่นหมายความว่าทั้งมงกุฎสายสะพายรถคอนโดและเงินรางวัลมูลค่ากว่าสิบล้าน ไปเลย นะฮะแล้วเราก็เชื่อว่าฟ้าใสน่าจะมีเหตุผล ของฟ้าใสเช่นกัน นะครับ เนี่ยทุกคนดูภาพสิเนี่ย ประกบใดๆแล้วเนี่ยยืนโล่งอยู่คนเดียวนะ เออ แปลกๆเนาะแต่ก็โอเคแหละนะถึงไม่มีมงกุฎไม่มีสายสายสะพาย คำว่า Top ไฟว์ Miss Universe อ่ะมันก็ตาหน้าติดอยู่บนหน้าฟ้าใสอยู่แล้วทุกคน อืม จริงๆมงกุฎไม่ได้เป็นเพียงแค่อาภรณ์ประดับกายเท่านั้น เหนือสิ่งอื่นใดยังเป็นเครื่องเตือนตนเองที่ต้องทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม
ดิฉันได้เรียนรู้ว่ามงกุฎที่สวมไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องเตือนตนเองให้ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม
ความปุกลุกมาหนึ่งนะ อ่ะมาเมาส์กันต่อเพราะว่าล่าสุดเนี่ย ผู้จัดการของเขานะฮะ ก็ออกมาคอมเมนต์ใน Facebook เหมือนกัน นะ ว่า ในขณะที่น้องดำรงตำแหน่งน้องให้กองหักเงินครบทุกบาททุกสตางค์ตามเงื่อนไขของกองครับน้องไม่ได้รับงานเองกองรับให้ตลอดครับและการประกวดที่ผ่านมาน้องไปงานแถลงข่าวการประกวดไปถ่ายโปรโมทการประกวดไปถ่ายสูจิบัตรไม่เคยคิดเงินกองครับไปช่วยงานฟรีตลอดครับชี้แจงมาให้ทราบจากพี่เอสผู้จัดการน้องครับจะได้เข้าใจน้องแบบถูกต้องขอบคุณมากครับ นะฮะ อันนี้จากพี่เอสนะฮะผู้จัดการส่วนตัวของฟ้าใส ก็คือคนเดียวกับ ปุ๊กลุกกับมินพิชยา นะครับ ทุกคนคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์แบบนี้ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่า ขอบคุณสำหรับความรักความห่วงใยที่มีให้น้องนะครับขอบคุณจากจากใจจริงถ้าน้องไม่เซ็นอาจจะต้องไปถามน้องว่าทำไมไม่เซ็นเพราะของรางวัลมงกุฎเงินรางวัลรถยนต์ร่วมสิบล้านเนี่ยเยอะมาก น้องทำงานเท่าไหร่ถึงจะได้เงินเท่านี้มันเยอะมากแต่ทำไมกองนางสาวไทยกองคุณแดงน้องเป็นนางรองของรางวัลน้อยกว่า น้องถึงเซ็น เออ อันนี้ทิ้งระเบิดแล้ว อันนี้ผู้จัดการทิ้งระเบิดแล้วหนึ่งนะ มันก็น่าคิดนะว่าตอนที่ฟ้าใสเนี่ยเป็นรองที่กองคุณแดงเนี่ย เอ๊ะทำไมถึงถึงเซ็นสัญญาล่ะ ถูกไหมแล้วว่าฟ้าใสต้องมีเหตุผลลึกๆในใจ ที่ไม่สามารถที่จะบอก บอกทุกคนได้ เขาต้องมีเหตุผลของเขาอะทุกคน คือเราก็คือใจจริงก็อยากรู้คำตอบนะแต่ว่า ก็เคารพสิทธิ์ของฟ้าใส นะฮะ มันต้องมีเหตุผลนะ เพราะว่าหลายคนก็เมาส์กันว่า ขนาดรองเนี่ยยังเซ็นเลย แล้วฟ้าใสได้ ได้มงกุฎใหญ่เนี่ยได้มงใหญ่เนี่ย ทำไมถึงไม่เซ็น แต่เราก็เข้าใจแหละว่าสัญญานางรองกับสัญญาตำแหน่งใหญ่เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน เราไม่รู้นะว่าในดีเทลสัญญาเป็นเป็นยังไงบ้าง นะครับแต่ก็เคารพการตัดสินใจของฟ้าใสเพราะว่าการทิ้งของรางวัลกว่าสิบล้านเนี่ยมันเยอะมากเลยนะ นะ โอ้โหโอ้ my god แม่ ยอมยอมแล้วยอมฟ้าใสแล้ว นะ ไม่เป็นไรออกงานไม่มีมงกุฎไม่เป็นไร ไม่มีสายสะพายไม่เป็นไร อะ เราเชื่อว่าแฟนนางงามหลายคนน่าจะใจดีแล้วก็ เหมือนได้ยินกันว่าอาจจะรวมทุนกันแล้วก็ทำมงกุฎกับสายสะพายให้ฟ้าใส นะครับ อืมก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะ นะ แต่ยังไงเห็นหน้าฟ้าใสก็มาแล้วโอ้โห top five Miss Universe ฉันเห็นแล้ว จริงๆไม่ต้องมีก็ได้นะทุกคน เชิดรู้จักไหมคำว่าเชิด เราเล่นเราเล่น เราเล่นนะ คือตอนนี้ก็ไม่รู้นะว่าความสัมพันธ์ระหว่างฟ้าใสเนี่ย แล้วก็กอง ที พี เอ็น เนี่ย ยังดีอยู่ไหมนะฮะถ้าในอนาคตมีการกลับมารวมตัวกัน ของ Miss Universe Thailand ในยุคของ ที พี เอ็น ฟ้าใสยังจะมาหรือเปล่า นะครับอันนี้ต้องรอลุ้นกัน นะแต่ว่าใดๆแล้วสิ่งที่ไม่ต้องลุ้นก็คือแล้วก็เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆก็คือ การที่เราได้เห็นฟ้าใส กับคุณอ่อนถ่ายรูปร่วมกันหนึ่งแม่อันนี้เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มาก นะครับคือนั่นหมายความว่าเรายังได้เห็นความสัมพันธ์อันดีระหว่างฟ้าใสแล้วก็กองประกวดเก่าอยู่นะก็คือยุคของคุณแดง นะครับเนี่ยล่าสุดก็คือไปถ่ายรูปกับ คุณอ้อนนะฮะแล้วก็ป้าแจ๊ดนะครับ ก็คือไปกินข้าวร่วมกันนะทุกคน เนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะเพราะว่าต้องบอกว่าตอนที่ฟ้าใสเป็นรองปีมาริยาใช่ไหมตอนนั้นต้องบอกว่ากองค่อนข้างจะป้อนงานให้กับฟ้าใสพอสมควรนะนะถือว่าน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นลูกหลักกันทุกคนเพราะว่าตอนที่ ปีนิ้งอ่ะนะฮะฟ้าใสก็ได้รับพิธีกรนะในรอบชุดว่ายน้ำนะในรอบของงาน prelim ใดๆก็ตามกองค่อนค่อนข้างจะดันฟ้าใสอยู่พอสมควรนะครับ หรือว่าเราอาจจะได้เห็นฟ้าใส กลับไป มีผลงานอะไรไหม นะฮะกับกองประกวดเดิมต้องรอลุ้นกัน นะครับเนาะเอาเป็นว่าฟ้าใสก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับกองประกวดเดิมก็คือ ในยุคของคนแดงอยู่นะครับก็ถือว่าผู้ใหญ่ยังรักแล้วก็ยังเอ็นดูฟ้าใสอยู่เป็นเรื่องราวดีๆเวอร์เรื่องราวดีๆเวอร์บอกเลยนะถึงแม้ไม่ได้มงกุฎไม่ไม่ได้สายสะพายก็ไม่เป็นไร นะครับจบจบไปแล้วเนาะเพราะว่าคำว่า Top ไฟว์ Miss Universe เนี่ยยังอยู่บนหน้าฟ้าใสอยู่ดีตราบนานเท่านานนะครับอ่ะไม่เป็นไร อีกเรื่องหนึ่งที่จะมาพูดถึงมาเมาส์กันก็คือเรื่องของการเลื่อน การจัดงาน meeting ออกไป นะครับเพราะว่าปีนี้เขาจะมีการจัดงาน meeting ทีมของ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ล่าสุดนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดแล้วเพิ่งโพสต์มาไม่กี่วันเอง นะครับก็มีการมาโพสต์อีกรอบหนึ่งว่าขอเลื่อนออกไปก่อนนะครับด้วยสถานการณ์บ้านเมืองใดๆที่ทุกคนรู้กัน อืม แต่พูดก็พูดนะ นะฮะ แฟนนางงามบางทีบางคนก็มาว่าที่เลื่อนออกไปเนี่ย อาจจะเพราะว่าเออขายบัตรไม่ได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าราคาบัตรมันแรงเกินไป นะครับ แต่ราคาบัตรอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์แล้วก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละบุคคลด้วยถ้าเขามีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อเขาอยากจะไปจริงๆเขาก็ซื้อกับทุกคน นะแต่ถ้าพูดถึงราคาบัตรมันแรงถามว่าแรงไหม ก็แรง นะฮะแล้วก็เก็บทุกเม็ด บอกเลยว่าปีนี้เก็บทุกเม็ดนะฮะ คือปีที่แล้วแฟนนางงาม ตำหนิพอลล่าไว้ยังไงว่าพอลล่าไว้ยังไงเกี่ยวกับ การหาเงินเนี่ย คือรอบ prelim ก็เก็บเงินใช่ไหม รอบชุดประชารอบชุดประจำชาติก็เก็บเงินใช่ไหม นะโหวตก็เก็บเงินพอลล่านี่คือเก็บไปแล้ว พอมาเจอกองของไทยในปีนี้โอ้โห พอลล่าก็พอลล่าเถอะ พอลล่าก็พอลล่าเถอะไม่แพ้กันเลยนะฮะบอกเลยไหนจะจากทูนะ รอบ prelim ราคาบัตรแรงแล้วนะฮะ ห้าพัน นะ รอบ final ราคาบัตร แปดพัน อืมนึกว่าดูคอนเสิร์ตหนึ่ง จริงๆมารอบของงาน meeting โอ้ราคาบัตร สองพันห้าร้อย แม่ สองพันห้าร้อย กับ หนึ่งพัน สะอึกจ้ะสะอึกจ้ะ นะแต่ก็พูดตรงๆเราว่า คนน่าจะให้ความสนใจน้อยลงเพราะว่าด้วยความที่ว่าการประกวดเนี่ยมันจบลงไปแล้วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ คนที่เขามีกำลังทรัพย์แล้วว่าเขาก็ไปดูในรอบ final ในรอบ prelim หมดแล้วอะทุกคนเขาไม่น่าจะมา meet and greet แล้วแหละ จริงๆนะ ถ้าเป็นศิลปินเกาหลีอะไรเงี้ยโอเค ติ่งยังจะตามตลอดถูกไหมแต่นี่คือนางงามไงความ soft ความอะไรเงี้ยมันก็จะน้อยลงมาหน่อย นะฮะแล้วราคาบัตรเนี่ยบอกเลยนะว่า มันควรที่จะจะสมเหตุสมผลสมเหตุสมผลมากกว่านี้นะฮะกับการที่จัดมาเพราะว่าต้องบอกว่าคือก่อนหน้านี้ เราเชื่อว่าแฟนนางงามหลายคนน่าจะเสียตังค์ไปหลายบาทแล้วใช่ไหมถ้าจะมีงาน meet and greet ได้แล้วเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่าฉันไม่มาแล้วดีกว่าเพราะว่าฉันก็ได้ไปเห็นตัวจริงนางงามแล้ว ฉันก็ไปให้กำลังใจนางงามคนที่ฉันเชียร์แล้วนะฮะเมื่อผลจบการประกาศประกาศจบบางคนที่เชียร์ที่เราเชียร์เนี่ยอาจจะมีผิดหวังบ้างสมหวังบ้างคือเราก็รู้ผลแล้วว่าทุกคนคือมันมันไม่ได้ลุ้นแล้วอะเพราะฉะนั้นแล้วการขายไปใดๆมันอาจจะ ขายได้ไม่ดีเท่านะตอนที่ประกวดในรอบ final หรือว่ารอบ prelim เนาะ พูดก็พูดตรงๆนะฮะ ถ้าจะจัดนะ ถ้าลดราคาบัตรมาลงกว่านี้แพงสุดพันหนึ่งอะ กับราคาห้าร้อยสองราคาเนี่ย น่าจะขายได้ แต่ สองพันห้าร้อย กับ หนึ่งพัน โอ้โห แรงไปไหมแม่ ยังไง งง นะทุกเม็ดจริงๆในปีนี้ แต่ก็รอดูว่าเขายังจะจัดอีกไหมนะเพราะเขาบอกว่าแค่เลื่อนไปเขายังไม่ยกเขายังไม่ยกเลิกนะทุกคนแค่เลื่อนไปนะฮะ ถึงเวลาแล้วอาจจะมีคนซื้อบัตรเต็มก็เป็นได้นะก็ต้องรอดูกันนะครับแต่สำหรับเราเราคง ขอดูทางบ้านดีกว่า นะครับเนาะคงสู้ราคาไม่ไหวแล้วนะฮะเพราะก่อนหน้านี้ก็จ่ายไปเยอะแล้วเหมือนกัน นะอ่ะคลิปนี้ก็มาพูดคุยเม้าท์มอยกันนะฮะสำหรับเรื่องของ มงกุฎของฟ้าใสนะฮะแล้วก็กองประกวด Miss Universe Thailand เนาะ ใดๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณของแต่ละบุคคลด้วยว่าจะคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับทุกคน อ่ะวันนี้ก็มาพอหอมปากหอมปากหอมคอเนาะไม่หอมปากหอมคอสิน่าจะยาวอยู่พอสมควรเหมือนกันเนาะคลิปนี้ นะวันนี้ไปแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับนะไปแล้วนะบ๊ายบายครับ ไป